คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ สิ่งที่เขา กำลังรู้สึก เกี่ยวกับคุณ ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ เขาอาจจะคิดถึงนะคะช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะ บางคนอาจจะชอบทะเลนะ หรือ อยากจะ มาพักผ่อน ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะมาใช้เวลาพักผ่อนกับคุณ บางคนนะเขาอาจจะเครียดไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยอะเหมือนอยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเลด้วยนะคะเห็นปะ หาดทรายสายลมสองเราดื่มน้ำมะพร้าวด้วยกัน เร็วๆนี้ไม่รู้ว่ามีใคร ใกล้ถึงช่วงเทศกาล สำคัญหรือเปล่าเห็นของขวัญวันเกิดเนาะนะคะ เขาอาจจะอยากที่จะ มอบอะไรดีๆให้กับคุณนะคะหรือไม่งั้นคุณน่ะ เป็นเหมือนของขวัญล้ำค่ามากๆเลยนะคะในชีวิตเขาด้วยเนาะ หรือคุณน่ะคือคนพิเศษ คุณแบบในเทศกาลพิเศษต่างๆเนี่ยคุณทำนู่นทำนี่ให้เขาอาจจะแบบมีของขวัญ อะไรอะไรพวกนี้หรือเขียนการ์ดซึ่งเขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนเลยนะคะ เอาจริงๆเนี่ยนะ เขาน่ะเป็นคนที่เปิดใจ ค่อนข้างยากนะคะแต่คุณน่ะเข้าไปไขใจ ไขกุญแจใจของเขาได้ อีกในหนึ่ง เขาคิดว่าคงไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนกับคุณแล้วล่ะ หรือถ้าตอนนี้ มันเหมือนมีใครสักคนปิดกั้นความรู้สึกเขาอาจจะเคยไม่น่ารักกับคุณเขาอยากจะเคลียร์ใจ นะคะไขใจนะคะเข้าถึงใจคุณอีกสักครั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณน่ะจะเปิดประตู บ้านประตูใจให้กับเขาหรือเปล่านะคะ คุณน่ะเหมือนคนที่ คอย support นะคะ อะไรให้เขาเสมอเลย support ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ คอยช่วยเหลือนะคะ บางครั้งเขาอาจจะเจอเรื่องยุ่งยาก อุปสรรค แต่เหมือนคุณน่ะ โยนห่วงยางให้เขาอะ เหมือนแบบคุณอาจจะฉุดเขาจากประสบการณ์อันเลวร้ายด้วยนะ ตอนที่เขามาเจอคุณเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องร้ายๆมาก่อน เหมือนคนที่โยนชูชีพ โยนห่วงยางให้คนที่กำลังจะจมน้ำนะคะ ทีเนี้ยสิ่งเหล่านี้เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน อีกนัยหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังแบบ มีความรู้สึกที่ยังวนเวียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่ในหัวในใจ บางคนบางกรณีนะคะ อาจจะ move on เป็นวงกลมกันมาหลายรอบแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ พยายามจะตัดก็ตัดไม่ขาด พยายามจะไม่คิดถึงก็ยังไปวนเวียนอยู่ในหัวใจอย่างเงี้ย โคนันมานะเห็นปะ เขาน่ะคอยสะกดรอยส่องคุณอยู่ค่ะนะคะ แว่นขยายเชียว ตอนเนี้ยคุณไปไหนทำอะไรอยู่กับใครนู่นนี่นั่นนั่น ใครในนี้ชอบดูโคนันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เธอไปไหน เธอไปคุยกับใคร เธอเช็คอินที่ไหน เนี่ยส่องเก่ง เผือกเก่ง เผือกก็มา และเห็นก้างไหมคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูน่ารักขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูแซ่บขึ้น จนบางทีเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ได้ละ เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันมองเธออยู่นะ เห็นไหมคะ มองเธออยู่ แล้วก็มีคำว่าห่วงก้างนะคะ ช่วงนี้คุณดูเลอค่ามากๆนะคะ และเขารู้แล้วว่า ไม่เคยมีใครให้เกียรติเขา หรือให้ความสำคัญกับเขาเหมือนที่คุณเคยให้เขา อีกนัยหนึ่งหากเขาอะค่ะ เคยไม่ได้ให้เกียรติในความรู้สึกคุณ เขารู้สึกว่าเขาควรที่จะมอบอะไรดีๆ ที่คู่ควร กับสิ่งที่คุณควรได้รับ ช่วงนี้คุณดูรักตัวเองแล้วคุณแบบเห็นคุณค่าตัวเองมากๆนะคะ จนบางทีเนี่ยเขารู้สึกว่า คุณให้คุณค่าตัวเองมากขนาดนั้นคุณจะยังเปิดใจรับเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะเคย toxic <laughs> กับคุณมาก่อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนยาพิษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่มันมีคำว่าก็อยากจะรักษาโรค หรืออยากจะมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้กับคุณ ช่วงนี้ไม่รู้ใครไม่สบายนะคะ ทานยาบ่อย อาจจะเป็นเขาหรือคุณ ถ้าคุณอาจจะมีโรคประจำตัวเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณนะ อย่าลืมทานยาด้วยนะ นะคะ หรือเขาอาจจะไม่สบาย เขาอาจจะคิดถึงการดูแลเอาใจใส่จากคุณเนาะ สิ่งที่เขากำลังรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของคุณณขณะนี้ ใกล้เทศกาลพิเศษเข้ามาแล้วสินะ ก็นี่ก็เดือนกันยาเนาะ ต่อไปก็เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ฮาโลวีน คริสต์มาสนะคะ ปีใหม่ เทศกาลพิเศษเหล่านี้เขาแบบคิดถึงค่ะ การได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคุณ เขาอาจจะไม่เคยแบบได้มีเวลาให้กับคุณเลยในช่วงเทศกาล แต่เขารู้สึกว่าคราวนี้ไม่ได้ละ ต้องมาใช้เวลากับเธอก่อนที่เธอจะไป celebrate หรือเฉลิมฉลองเทศกาลพิเศษกับใครนะคะ อาจจะอยากจะมานั่งทานข้าวกับคุณ romantic dinner กับคุณในช่วงเทศกาลพิเศษหรือเปล่า หรือ ช่วงนี้ทานข้าวไม่อร่อย ทานกับใครก็ไม่เหมือนทานกับคุณ อยากจะมากินข้าวกับคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ นะคะ จำลูกเต๋าลูกแรกที่ขึ้นมาได้ไหมคะ ที่เป็นต้นมะพร้าว เห็นปะคะ Beach Sea Island บางคนชอบทะเล บางคนรักทะเลนะคะ บางคนอาจจะอยู่ไกลชนิดที่แบบว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหานะคะ น่าจะอยากมาหาคุณหรือใช้เวลากับคุณนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวริมหาดด้วยกัน หรือถ้าอยู่เมืองไทยเหมือนกันแหละ อยู่ใกล้กันนี่แหละนะคะ อยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเลผ่อนคลาย ช่วงนี้ก็อาจจะเครียดไง อยากจะพัก take vacation พักร้อน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีให้กันมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลยนะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะเคยไปวัดด้วยกันหรือเปล่า ไปศาลเจ้า ไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน เขารู้แหละว่าเราสองคนผูกพันกันมาก ชนิดว่าไม่มีอะไร <laughs> การันตีโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว <laughs> มันมีคำว่าผูกพันนะคะ ใส่ซองกฐินร่วมกันหรือเปล่าเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันทาง dating app เนาะ ถ้าไกลกันเนี่ยเขาแอบคิดเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันนะว่าคุณเนี่ยจะไปเดทกับใคร คุณยังใช้แอปอันนี้ไปคุยกับใครหรือเปล่านะคะ ทำไมคิดไม่น่ารักกับเราเลยอะ แล้วก็ เหมือนช่วงเนี้ยไม่รู้ใครอยู่ในเมืองร้อน อยากจะมาทานอะไรเย็นๆด้วยกัน บิงซู คากิโกริ หรือคุณเป็นความสดชื่นหอมหวานในชีวิตเขา หรือแค่ได้เห็นคุณ เห็นรอยยิ้มคุณเนี่ยค่ะ เขาก็รู้สึกชื่นใจแล้วแหละ ใครชอบทานแบบของหวานแบบเย็นๆ พวก น้ำแข็งใส บิงซู คากิโกริ หรือเปล่าคะ หรืออาจจะเคยไปทานขนมด้วยกันมาเนาะ สิ่งที่เขากำลังรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของเราในขณะนี้ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีนะ คุณเหมือนเป็น Lucky Charm ค่ะ เขาโชคดีมากๆเลยที่มีคุณเข้ามาในชีวิต บางคนเพิ่งมารู้เมื่อสายนะคะ ทำไมฉันไม่ดูแลเธอให้ดีล่ะ นี่มันมีคำว่า world โลก การเดินทางค่ะ นะคะ ท่องเที่ยว อยากจะเดินทางไปด้วยกันทุกที่ หรืออยากจะเดินทางไปในความสัมพันธ์ หรือถ้าอยู่ไกลแน่นอน อยากเดินทางเข้ามา อุ๊ย โบสถ์มา เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณกับเขาอาจจะเคยใช้เวลาร่วมกันในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่แบบเลอค่าล้ำค่ามากๆ บางคนอยากจะเข้าโบสถ์กับคุณเหรอ <laughs> มีใครชอบดิสนีย์คะ Ariel แอร์ใจมา หรือไม่งั้นนะคะ เสียงเพราะๆของคุณเนี่ยนะคะ เสียงนางเงือกเหมือนแบบมันมีคำว่าเสียงที่สะกดใจเนาะ เคลิบเคลิ้มหลงไหล อาจจะอยากได้ยินเสียงคุณและเห็นปะคะ concern กับทะเลเลยอะ มีอะไรกับทะเล อยากจะไปเที่ยวทะเลกับคุณหรือเปล่านะคะ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันเบ่งบาน มันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแห้งแล้งเหี่ยวเฉาไปแล้วเนี่ย อยากให้กลับมาสดชื่นนะคะ ผลิใบอีกครั้งแล้วมันมีสีเขียวเนาะ การสื่อสารเขาอาจจะอยากค่อยๆแง้มปากสนทนากับคุณว่า ถ้าก่อนหน้านี้ไม่รู้อะไรที่ปิดอุดปากเขาไว้เนี่ย อยากจะแง้มปากสนทนากับคุณ ห่วงก้างอีกรอบนะ เห็นปะคะ เมื่อกี้มีแล้วใช่ไหมคะ ลูกเต๋าที่ห่วงก้าง ใครช่วงนี้ห่วงก้างหนักมากนะคะ แล้วจะบอกว่าเขาเหมือนเขารู้สึกต้องมนต์สะกดของคุณน่ะ อารมณ์แบบเหมือนคุณไปเสกอะไรเนี่ย <laughs> ให้เขาแบบคุณไปทำอะไรมาหรือเปล่าอ่ะ ทำไมเขา แบบเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย นะคะ เซเลอร์มูน หรือ คาร์ดแคปเตอร์ซากุระก็มา เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะค่ะยังมีความรักลึกซึ้งให้กับเขาอยู่ไหมนะคะเขาอยากรู้จริงๆนะ อันนี้มันเป็นเพลงค่ะนะคะของ Bee Gees How Deep Is Your Love ความรักของเธอมันยังมีให้ฉันอย่างลึกซึ้งไหม ฉันอยากจะรู้จริงๆนะคะ How deep is your love นะคะ เหมือนจะมีคนชอบเพลงเก่าในนี้เนาะ อันนี้เขาบอกว่า ตอนนี้นะคะและตลอดไป จากนี้และตลอดไปเขาจะเป็นคนของคุณนะคะ Now and forever I will be your man เป็นเพลงค่ะ ชื่อ Now and Forever นะคะของ Richard Marx มีคนชอบฟังเพลงเก่า Now and forever I will be your man นี่ อันนี้ไม่รู้นะคะ มีเซนส์อะไรสัมผัสได้ เขาบอกว่า เขาว่าเขารู้ เขาว่าเขารู้แหละว่าเขารักคุณตั้งแต่ก่อนจะได้เจอคุณ หรือเป็นฟีลที่แบบว่า อาจจะเห็นรูปกันมาก่อน แต่รู้เลยว่าถ้าฉันเห็นคนเนี้ย ได้เห็นในระยะสายตาเนี่ย ฉันต้องตกหลุมรักคนนี้แน่ๆเลยนะคะ เหมือนเป็นคนที่ฉันรอมานาน นะคะ อันนี้มันเป็นเพลง I Know I Love You นะคะของ Savage Garden เนาะ เป็นเพลง เป็นแบนด์ เป็นวงนะคะ น่าจะยุค 90 หรือไม่ก็ปี 2000 ต้นๆนะคะ จากออสเตรเลีย ใครอยู่ออสเตรเลียหรือเปล่าเนี่ย นะคะ I knew I love you before I met you โอ้ มีคนอยู่ออสเตรเลียจริงๆนะ หรือ อีกในหนึ่งก็น่าจะชอบเพลงเก่าๆนะคะ 9 80 90 หรือ 2000 ต้นๆ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเพลงของ Savage Garden นะคะ Truly Madly Deeply เนาะ คือเขาแบบอยากจะไปกับคุณทุกที่ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขา ลงห้วยไปทะเล นะคะ ประมาณแบบว่าฉัน I wanna stand with you on the mountain ฉันอยากจะอยู่กับเธอ นะคะ บนเทือกเขาสูง I wanna be with you in the sea ก็คืออยากจะไปทะเลกับเธอ มีนัยยะของทะเลอีกแล้วเห็นปะคะ I wanna lay like this forever นะคะ ก็อยากจะนอนเคียงข้างกันอย่างนี้นะคะ Until the sky falls down on me จนกว่าที่แบบว่าพระอาทิตย์นะคะ หรือ ท้องฟ้าจะมืดมิดอะไรอย่างเงี้ย I wanna stand with you on the mountain ไม่เอาไม่ร้องจบนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังเนาะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้นะคะ ตาม ลายแทงที่ขึ้นให้นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ